กินไม่อร่อย มึงไปอมขี้หมาเนี่ยมาพ่นใส่หน้าเพื่อนเหรอ แต่งั้นเอาชาชักก่อนไหม
จัดมาแบบว่าสองแก้วมีอะไรมาแนะนำ
ได้
โอ้นี่ไม่เอา
ใจเย็น
ของดำไม่เอา
คุณสั่งเยอะแยะมากมายขนาดนี้พวกมึงอ่ะจะกินหมดอ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่หมดผมให้2 เท่า
ถ้าผมกินหมดมื้อนี้ผมไม่จ่าย
มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับข้าวหมกไก่ พวกคุณไม่ได้กินข้าวกี่วันเนี่ย เอ้ยโอ้โห โด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแนทกามนะครับผม
หมื่นแคล
หมื่นแคลวันนี้เราพาพี่แนทมา
นะครับ ครับ
แดก โรตีกูชาชัก
ครับผม
ของร้านเพื่อน
ร้านเพื่อน
อันนี้เราพามาร้านของพี่โจอี้ กาน่า
โจอี้บอย
โจอี้ กาน่าโจอี้
โจอี้กันนะ
กาน่า เดี๋ยวพอเจอทักทายสไตล์แอฟริกา บอกเฮ้ย what's up ดำ ทักทาย
ก็คือทักได้เลยอันนี้เป็นภาษาแอฟริกาปกติ
ทักได้เลย ปกติเลยเขาไม่โกรธ
คือ ไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธหน้านี่
ร้านข้าวกูโรตี
เนี่ย
สวัสดีครับพี่ดำ
ตามพ่อมึงสิพ่อมึงสิไหว้ใครอ่ะ
เอ้า เอาเหี้ย
เอาก็ทักทายอย่างเงี้ย
อันนี้เขาทักทายเขาทักทายกลับ
มันเป็นการทักทายการทักทายต้อง what's up ดำ
อ๋อเขาทักทายกลับอ๋อ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
what's up
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ไม่ต้องจับแม่งวันนี้
เอาแม่งเลยไหมเอาแม่งเลยไหม
โดนเลย ไม่ต้องจับแม่งเลยเขาบอก
รอบแรกเราบอกว่าเราพามากินข้าวหมกไฮยีน่า
ครับ อ่า
รอบนี้เราพามากินข้าวหมกเหี้ย เพราะว่าอะไรครับพี่แนท
เพราะว่าเขาบอกว่าทำให้พวกเหี้ยๆกิน
เพราะว่าเหี้ยทำให้พวกเหี้ยกิน
อ๋อเหี้ยเลยบอก
นี่แหละ
มีแต่เพื่อนเหี้ย
เหี้ย
นี่แหละเพื่อเฮียก็พี่มีเพื่อนเป็นเฮียนั่นแหละ
กูโรตีชาชักมีหลายสาขา
ถูกต้องครับ
แต่พี่นี่คือแอบเปิดไอ้ที่ข้าวหมกของพี่อะมีอยู่ที่เดียวปะก็
วันนี้ก็คือว่าสาขาเดียวนะครับ ที่มีข้าวหมกไก่ครับลอยครับ
พี่เป็นคนอินเดียเหรอครับ
ที่นี่นายจะดูหน้าตาเขาที่เขารู้เขาเป็นคนอินเดีย
อ๋อ ผมไม่รู้ผมเขานึกว่าเขา
ผมมาจากอินเดียบอมเบย์รู้จักบอมเบย์เฮ้ จังสฮี อานาฮีเดสเค เดสเค
โอเคครับผมเข้าใจแล้ว
นาโอเคครับครับครับ
นั่นแหละครับผม
คือจริงเราสั่งออเดอร์ไว้พี่แนทแล้ว
ครับ
ให้พี่แนทลองชิมหน่อยอันนี้เขาเป็นนักชิม
ครับ
นักชิมนะครับ
นักชิม
ก็ปกติผมชิม
ชิมเลือดผมมาว่ามันหวานหรือว่าเค็มไหมครับนักชิม
ไม่ มันน่าจะเค็มครับ
นี่
ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรมากิน
อ่า
เอาแบบเบาๆแล้วกันกินแบบชิมนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวไปดูบนโต๊ะว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันปะ
ตามเลยครับผม
มีเมนูอะไรบ้างแนะนำ
มีเมนูหลักเมนูนะครับนอกจากข้าวหมกไก่แล้วครับแกงมัสมั่นเนี่ยก็คือสุดยอดนะครับกินไม่อร่อย มึงไปอมขี้หมาเนี่ยมาพ่นใส่หน้าเพื่อนเลย
มีไหมมีให้ผมไหม
งั้นมึงบอกอร่อยเถอะ
มามี แต่งั้นเอาชาชักก่อนไหม
จัดมาแบบว่าสองแก้วมีอะไรแบบแนะนำ
ได้
โอ้นี่
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ของดำไม่เอา
ใจเย็น
หมายถึงว่า อะไรมันไม่เกี่ยว
อะไรเนี่ย
คือมันแน่นหน้าแน่นท้องจะมาเปลี่ยน
แล้วทำอะไรอ๋อแน่น
กูจะออกไอ้ตอนนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยว
นึกว่าจะเสิร์ฟนึกว่าจะเสิร์ฟคาโต๊ะเลยขอสักสองน้ำครับ
ไม่เกี่ยว
สองน้ำ
สองน้ำแล้วเหรอ
มีแบบอะไรแบบแนะนำ
ชาชัก
ชา
ชาชักเลือดอูด
ชาชักเลือดอูด
เลือดอูดผมจะถามว่าคุณกินมันได้ไหม
อ่ะ มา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 
มาได้
แต่ที่นี่ไม่มีจะบอกว่าไม่มี
เอา
เอาเยี่ยวอูดไหม
มีดเสียบจบ
มันจะมีมีดครับเอาชาเขียวแล้วก็ชาชัก นี่แหละเขาเรียกชักคนใต้เขาเรียกชักชักชาชักชัก
เหมือนมันบูดอ่ะเป็นฟองอ่ะจะดูดิ
ไอ้นี่ผมบอกเลยนมนี่ประมาณ 50 วันไอ้บ้ามันไม่ได้บูด
เสียไงเหี้ย
เปรี้ยวไหมครับ
มันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
ก็หน้า
มึงลองกินลองดูดิ
ก็ชาโบราณ
ก็ชา
แต่เขาเรียกชาชักไง มันไม่ใช่ชาโบราณ
ตอนนั้นปะ
ไปที่โต๊ะละ
เอาแค่นี้แค่2แก้วเนี่ยมาแอคยนได้ คุณสั่งเยอะแยะมากมายขนาดนี้พวกมึงอ่ะจะกินหมดอ่ะ
ไม่หมด
ก็
ผมรู้ว่ามันไม่หมด
หมด หมด
เอาหมดหมดหมด
มันหมดยังไง
ถ้าผมกินหมดมื้อนี้ผมไม่จ่าย
ถ้ากินหมด
ไม่จ่ายพี่เลี้ยงเลย
แต่ถ้าไม่หมด
ถ้าเกิดว่าไม่หมดผมให้2เท่า แต่ถ้าหมดฟรี
อ่า ไม่หมดให้สองเท่า
เฮ้ยใช่อ่ะ เดี๋ยวให้ถามพ่อก่อน
ถามพ่อถามพ่อ
เขาจะกินไหม
มากับพ่อ
ผมว่าคุณกินอย่างนั้นนะผมตั้งใจจะดูพวกคุณกินเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นเป็นทางรายการไปเหมาบ้างไปอะไรนะผมอยากเห็นกับตา นี่กับตา
พี่ใส่แว่นเถอะครับ
ใส่แว่นเนี่ยดีแล้ว
ถ้าตาไปดูดีกว่าใช่ไหม
ใช่ดูดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ย
เหมือนไม่ได้นอนอ่ะ
เฮ้ย
นี่นอนเลยพี่
นอนดิทำไม
ทำไมพี่ต้องแบบว่าทำอายไลเนอร์
ไม่ได้นอน เออให้มัน
เขาเรียกว่าอายไลเนอร์
ทำไมต้องทำขอบตาดำครับ
อ๋อ
ดำพ่อมาสิ
มา
กินดีกว่าลองข้าวหมกไก่ก่อน
อันนี้บอกเป็น signature เหรอ
อืม ของใหม่ ใช่ไหมครับ
รู้ได้ยังไงก็ป้ายแดงอยู่แล้วอ่ะคุณใส่ปากกับคุณอ่ะ
อุ้ยเชี่ย เอาเรื่อง
เฮ้ยยังไม่ได้ไล่นะอย่าไปแย่งกันกินผมจะมีเวลาให้พวกมึง20 ชั่วโมงอ่ะ
อืม เฮ้ยอร่อยจริงเนี่ย
แล้วสรุปพี่เขาบอกเรายังวะทั้งหมดฟรีหรือว่าถ้าไม่
ไม่ถ้ากินไม่หมดคุณใจ2 เท่า
ทั้งหมด
ถ้ากินหมด
แต่ถ้ากินหมดแค่เท่าเดียว
อ๋อ
สรุปก็เสียอยู่ดี
เดี๋ยวกูถามพ่อก่อนนะ
ถาม
ถามพ่อ
เฮียเอาพ่อมา
มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับข้าวหมกไก่ข้าวหมกมันไม่ใช่ว่าไอ้พวก ขนมอย่างนี้กินนิดหน่อยไอ้นี่ข้าวหมกใน10 จานนะบ้าเหรอนี่แหละดูรายการเขาแล้วก็มากินข้าวหมกไก่ที่นี่นะก่อนที่จะมาก็โทรบอกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าบ่น เขาไม่ได้จองนะครับหมดนะครับ
พี่ขายเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์
พุธเสาร์อาทิตย์
ทำไมไม่ขายทุกวันนะ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ทำทุกวันนะ
มันก็ให้มันเป็น <laughs> โอ้แค่เมนูให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษเขาเรียกว่าเมนู
แบบว่า
for today ไหมครับ
หากินยากใช่ไหมครับ
นี่แหละต้องหากินยากครับก็เลยต้องเป็นโดยเฉพาะพุธเสาร์อาทิตย์
อ่า จริงๆพี่ไปขายแอฟริกาก็ได้นะ
จริงๆอ่ะ แม่งขี้เกียจ แม่งขี้เกียจ
ไม่เกี่ยว
ลองกินน้ำจิ้มเขายังอ่ะ
เอานี่ยินดี
กินแล้วน้ำจิ้ม
อร่อยนะ
ครับผมจะเอาจานเก็บให้พวกคุณ
แต่ว่า ล้างให้ด้วยนะ
<laughs> นี่จานที่สองนะครับยังไม่ถึงไหน
เดือนนี้มาใหม่พี่อันนี้ใหม่อันนี้ต้องรีบกินใช่ไหมครับ
อ้าว นี่เขาเรียกว่าป้ายแดง
อะไรครับ
นี่เขาจะทำที่หลังเนี่ยไม่ใช่ขบะนี่เขาเรียกว่าทิชชู่วิปครีม
รถกระบะ ทิชชู่วิปครีม
ใส่ช็อกแล้วก็
ฝอยหมวยทอง
นี่ ฝอยทองไม่ใช่มอยทองฝอยทองครับ เอาคุณจะกินเลยอ่ะ
กินเลยครับกินเลยกินเลยชิมก่อน
ลองชิมก็ได้ลองชิมก็ได้
มันต้องกินตอนนี้เดี๋ยวมันจะเอากินยังไงเนี่ย
อันนี้ถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆมันจะแบบละลายใช่ไหม
ละลายใช่ครับอุ้ยดูดิเชี่ยเด้งเด้ง
ปากก็เล็กโอ้ยท้องก็จะใหญ่ตรงไหนอ่ะ
อืม อร่อยมาก
จริงมั้ยเนี่ยอย่าพูดเยอะแต่พอได้ใจ
อืม
ไม่แล้วแต่เขาผมไม่ต้องเอาใจผมหรอก เอาความจริงดีกว่า เอ้า
อันนี้เป็นสเต็กเนื้อใช่ไหมครับ
นี่สเต็กไอยีน่าครับ
ไฮยีน่า
ใช่นี่ import จากแอฟริกา
อันนี้เป็น
สเต็กเนื้อ
export
เมนูใหม่ใช่ไหมพี่
สเต็กเนื้อหมา
เมนูใหม่ครับ
สเต็กเนื้อหมา คั่วขนมปัง
เอาลองดู
เอานะ
ลองดู
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
จริงๆลองดูลองดู เหนียวไหม
ไม่เหนียว
จริงมั้ยเนี่ย
จริง
เป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่เหนียวครับ ไม่อยากดึงแรงอย่างนั้นนะคุณนี่ไม่เหนียวจริง
เออแมทไม่จริงๆน่าอร่อย
อะไรมาก ไม่อร่อยนึกว่าไม่ เดี๋ยวถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวจะกินไม่ครบ เนี่ยพิซซ่าพี่
บอกหน่อยว่าความพิเศษมันคืออะไร
ความพิเศษก็คือปากผม
เล็กเล็กกว่าเจ้าอื่น
เล็กกว่าเจ้าอื่นให้
อ่า
ไม่ที่คุณกิน
น้อย อืม
สังเกตไหมครับแป้งมันจะบางๆไม่เหมือนแป้งพิซซ่านะครับ
อ่า
อ่า
และนี่เป็นโรตีอ่ะทอดมาทำพิซซ่าอีกรอบหนึ่งมันก็ได้อร่อยตรงนั้น
อืม
ใช่ครับ
ไม่อร่อย
อร่อย
ใครบอกว่าอร่อย
อุ้ยโอ้จริงๆอย่าพูดเล่นเอาจริงๆ
พูดเล่น อร่อย อร่อยครับอร่อย
อืมไม่อร่อยจริงๆ
ไม่อะไรไม่อร่อยก็บอกอ่ะไม่อร่อยจริงๆ
อืม
อืม อืม
อ้าวไอ้เหี้ยนี่เนี่ยนะไป3
ได้นี่ได้
รอบแล้วเนี่ยบอกว่าไม่อร่อยไม่อร่อยอ้าวเฮ้ยพวกมึงก็ไม่อร่อยจะกินได้ยังไงอ่ะ
เสียดายของ
เสียดายของไอ้เหี้ยนี่เย็นที่เหลือยังไม่เกลียเลย
อันนี้เป็น โร
โรตีชีส
ตีแฮมชีสได้ปะ
yes
อุ้ยดู
มึงน่ากินอยู่เนาะ
นี่โรตีไข่ดาว
ลองดูโรตีไข่ดาว โอเค ใส่นมข้นนิดนึง
อันนี้เป็นของคาวเหมือนเนี่ย
ไม่ครับ
มันผสมกันไหม
มันมีรสชาติหวานเหรอ
มันเหมือนเรากินเบรคฟาสต์เลยอ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะคนที่เขาอยู่ต่างประเทศ breakfast เขามีสอเสือออกด้วย fast
อืมนั่นเลยเนี่ย
โอ้โหนี่เห็นชีส
งั้นลองแฮมชีส
อันนี้ก็อร่อย
ได้
อืม
ได้ ลองมะตะบะไหม
อืม
มะตะบะเนื้อเนี่ยนั่นน่ะใช่ไหมเฮีย
โอ้ยมันจะบานเนื้อก็อร่อยอยู่ข้างหน้ามึงก็มีอยู่มึงจะไปไหน
อันนี้ อันนี้ไก่
โอ้โหรู้ด้วย
อ้าวพี่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ย
รู้ด้วยรู้ด้วย ตากูบอด
ตามพวก มะตะบะเนื้อ
พวกคุณไม่ได้กินข้าวกี่วันเนี่ย
อืมอร่อยมาก
ไม่ได้กินข้าวกี่วันนะ
กินเมื่อเช้าก็กินมาครับ
เมื่อกี้เพิ่งกินเพิ่งกินมา
ใช่
เห็นไหม น่ากินมาก
ได้ปะ
อืม
คนละครึ่งเอ้ยเย้ย โอ้โหเย็นโด
อืม อร่อยมากเลย
มีเมนูอะไรยังไม่ลอง
แฮมชีส
อืม ดูแฮมใส่มาดีกว่า
แฮมชีสไข่ดาว ใส่ให้เป็นชื่อเรียกว่าแฮมชีสได้นะเฮีย
อืม เนี่ยดูดิ
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ครับดูสิดูครับ
หนัง
อ๋อมีข้างใน
เห็นไหม ข้างในมีอยู่ครับ
อ๋อข้างในมีอยู่
ใช่ที่เหลือก็เลยโปะข้างนอก กินคนละกินนิดละนิดหน่อยก็ได้ค่อยกินไม่ต้องรีบ
มันอร่อยครับ หยุดไม่ได้แล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
อย่ามาเอาใจผมเพื่อน
เอาใจเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ถ้ากินไม่หมด
อ๋อ โอเคโอเคอันนั้นยอม อย่ามาเอาใจเลยถ้าไม่ไหวก็บอกไม่ไหวนะผมไม่ให้ใครใจร้านนี่ขอร้อง แล้วถ้าผมเป็นอยากเป็นนักกล้ามมันพวกคุณจะทำยังไงครับ
ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
ไอ้เหี้ย เวลาถามเลยตายแล้วเกิดใหม่
ไม่น่าเชื่อว่าลูกค้าเขาจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ไม่น่าเชื่อ
ผมก็เข้าใจ
คือไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
คุณเข้าใจไหมว่าส่วนใหญ่นี่เป็นเพื่อนกันแล้วก็เลยให้เกียรติเพื่อน
คือดูจากสภาพ ดูจากสภาพ
ถ้าไม่งั้นเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ ผมไม่ก็ได้อัดรายการ เพราะว่าลูกค้าเป็นห่วงครอบครัวที่เขาจะพาลูกค้าในครอบครัวมากินข้าวแต่พวกมึงมาเกะกะ
อืม
ร้านกูลูกค้าเข้าไม่ได้แค่พูดง่ายๆแล้วมึงจะกินไม่หมด ตาย เอายังโยนจานให้ผมเอา ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนไอ้นี่เฟรนช์ฟรายยังมีอยู่นะครับเฟรนช์ฟรายยังมีอยู่
มันกินเร็วเกิน
มันเก่งอะประมาณนั้น
มันกินเร็วเกิน
กินเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
นมข้น
เฮ้ยใส่เพิ่มไหม
นะอะไรนะ
ใส่นมข้นเพิ่มไหม
นี่นมข้นกับกล้วย
นี่ไง นี่กล้วยครับ
อืมใช่
นี่มะพร้าว
เออมะพร้าวเฮ้ยนี่อร่อย
มะพร้าวมะพร้าว
เขาจะเห็นไหมมะพร้าวนี่คือมะพร้าวมะพร้าวอยู่ข้างใน
นี่เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูนี่ครับมะพร้าวเห็นไหม นี่มะพร้าวจริงๆกินแล้วคึกนะช่วงนี้มาแรงเลยมะพร้าวอ่ะ
เขากินน้ำมะพร้าวเนี่ย
แน่ดูดิโอ้โห มันตกงานเลยไง อย่าไปจำข้างในไม่ล่ะเดี๋ยวพาคุณไป ฝึกงาน ผมเคยคิดว่าจะเอาอาหารแอฟริกามาขายแต่ส่วนใหญ่บ้านผมมันจะเป็นแป้งข้าวเจ้าอ่ะแป้งใส่ในน้ำเดือดแล้วก็คั่วมันจะออกเนื้อเหมือนข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่แล้วก็เป็นต้มซุปพวกนี้แต่มันจะมีปลาเนื้อไก่ในรวมเขาเรียกว่าซุป
แค่คิดก็ไม่อยากกินแล้วครับ
ถ้าผมมาขายที่นี่ แล้วคนไทยคนหนึ่งกินปวดท้องก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ภาษาแอฟริกาเขาเรียกว่าคุยถอกแน่ ผมไปลงที่
ไว้ท็อกแน่
หวยดอกแน่
ภาษาแอฟริกามันโดนแน่ๆเฮ้ยออกหนังสือพิมพ์โจอี้
คุยถอกแน่
ร้านโจอี้มีคนกินแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
คนแอฟริกาทำคนไทยตายอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันนี้ไม่น่าสั่ง
ทำไม
มันดูไม่น่าอร่อย
เขาเรียกว่าเฟรนช์ฟรายใส่ชีสไง
มันแห้ง มันแห้งไปแล้วเนี่ย มันแห้งไปแล้ว อิ่มชิบหายเลยเนี่ย อิ่ม
นี่ไม่ใช่มุกผมรู้ว่าพวกมึงต้องอิ่ม
โคตรอิ่มเลย
อิง ไม่ใช่มุกหรอกนี่ข้าวหมกนะครับมันไม่ใช่ขนม มากินข้าวหมกแล้วมากินโรตีข้าวหมกโรตีข้าวหมกโรตีไอ้เหี้ย เป็นไงเป็นไงเล่นกับใครไม่เล่น
ไม่ได้แกล้งโคตรแน่นเลยนะ
นักมึงกล้ามนักมึงพ่อมึงดิมากินดูดิ เริ่มถอยเริ่มถอยแล้ว
เหมือนเมื่อกี้ที่เขาด่า
เนี่ย
เออ
เนี่ยไม่ชมครับเขาเรียกว่าชม
ลองมาชม
1 2 3 4เฮ้ย
นี่หมดแล้วอ่ะโอ้ยดูทางโน้นดูผมจัดการไม่ธรรมดาเยอะเหมือนกัน
แต่เริ่มนับถือหน่อยนะ
เยอะอยู่
เอาไปเอา 60% แล้วกัน
โอ้
โอ้ย
60
เดี๋ยวทางนี้ผมจะประเด็น
ผมบอกเขาหมก10 จานนะพ่อมึงดีแค่2 คนน่ะ
โอ้มึงดิ
เขาหมกผมยังงงคนกินแค่2 จานคนเดียวอิ่มแต่พวกคุณ10 จานน่ะ
พี่ พี่ต้องดีใจ พี่ต้องดีใจเลยครับพี่
ดีใจแล้วอย่าร้องไห้พ่อตายอ่ะ อย่าร้อง
นี่เจ็บคอ
พี่ผมกลับบ้านเถอะผมก็แล้ว ผมไหวแล้วพี่ผมกลับ
เคลียร์กับคนนี้ก่อน
ผมไหวแล้ว
ว่าไงเพื่อน
เฮียขอโทษขอโทษเขา
ไม่
เอาตังค์จ่ายเขาซะ ผมไหวแล้ว
เราจะรีบไปใช่ไหม
ผมจะตายแล้ว เป็นไงล่ะ
ไอตอนมาถึงร้านกูไม่ได้สั่งเพิ่มนะ มึงอะ
อ้าว
มึงสั่งเพิ่ม
เห็นไหม นี่แหละ ช่วยแก้ไขปัญหาหน่อย
โรตีเขาน่ากินจริงเลย
ช่วยแก้ไขปัญหาหน่อย
อยากกินโรตี
คือเราสั่งเพิ่มจากที่เราสั่งอะโรตีที่มาเพิ่มอะ
อ่า
ประมาณ 7-8 อย่างนะเว้ยที่มึงสั่งอะ
อ่า
แล้วคือมึงก็แดกแต่โรตีอย่างเงี้ย มึงไม่แดกข้าวเลย
ก็ผมอยากกินโรตีอ่ะ
26 จานเป็นไง ยังไม่หมด
เฮ้ย
เหลือกี่จานวะ
เยอะเรากินไป 20
เหลือประมาณอีก4 1 2 3 4ผมบอกคุณกินประมาณ22อ่ะเพราะแถมนี่ด้วย
ประมาณ 4 อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
และก็น้ำส้มแค่ โอ้โห
ก็ ไม่หมดวันนี้ไม่หมด
ไม่หมดอ่ะไม่หมด
วันนี้ไม่หมดนะครับ
วันนี้วู่วามไปหน่อย
เออ
วู่วามไปหน่อย
บูวามบูวามไปหน่อย
ก็บอกเลยอย่าวู่วามบอกเลยอย่าวู่วามตั้งแต่มาสั่ง
หิวเนี่ยแหละเรา วันอาทิตย์ไงชีตกันทั้งทีก็มันจะค่อนข้างวู่วามหน่อย
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วแผนการของเราคือเราจะเน้นเป็นข้าวหมกไก่เป็นหลักแล้วตอนแรกเราจะสั่งพวกโรตีอ่ะสั่งแค่รู้สึกตอนแรกมีประมาณ4 อย่าง
ใช่ ใช่ มีแค่สี่เมนูใช่
4เมนูแล้ว
สองหลัง
ไปไปมาทำไมไม่งอกมาอีก10วะ
โต๊ะข้างๆหน้าแดงเนี่ย สั่งเรียนแบบ
ไม่รู้ นี่เห็นไหมเขาก็เลยบอกว่าปาลังกาซันนี่คนภาษาแอฟริกาเขาบอกว่าอย่าวู่วามครับ
เออ
นี่แหละภาษาแอฟริกาอย่างนั้น
แม่งภาษาแอฟริกาแม่งเหมือนภาษาไทย
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาทำไม่สำเร็จ
อ่ะฝากร้านพี่โจอี้ด้วย
ก็ร้านอยู่แถวลำลูกกาคลองสี่ตลาดนัดลาดสวายวินเทจนะครับร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ
ขี้ไม่ออกบอกโจอี้
มา
มาที่นี่ครับเราก็เอาชาให้คุณกินคุณค่าห้องน้ำทันที
ปวดขี้มาก
ครับไม่เกี่ยวยังไม่ได้กิน
วันนี้ครับ
ไม่ต้องรีบไปไหนเคลียร์กันก่อน
เดี๋ยวยังไงก็ถ้าอยากจะมากินแวะไปแวะมาก็มากินได้แต่ว่าข้าวหมกไก่จะมีเฉพาะวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์
นะครับ ยินดีครับ เสาร์อาทิตย์ไลน์ครับผม
อ่า
แล้วก็
แต่มีเมนูหนึ่งแกงมัสมั่นไก่อร่อยนะครับอันนั้นมีทุกวันนะครับ
มีทุกวัน
วันคนที่หิว
อ๋อ
ก็มากินข้าวแล้วก็กินของหวานด้วยก็โอเค
กินอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยสั่งเงี้ย
เฮ้ย
เออ
อันนั้นผมไม่แนะนำครับ
จริงๆที่ ช่วงหลังผมเปลี่ยนคอนเซ็ปต์รายการแล้ว
ได้เลย
เราจะไม่ใช่แบบว่ากินเยอะแล้วกินให้หมดเราจะสั่งให้เยอะแล้วก็กินเหลือ
ครับ
ให้เยอะที่สุด
ไม่เชื่อ
ก็นี่
นี่ครั้งแรก
เหลือ
ไม่แค่โดยเฉพาะครั้งแรกรายการพวกมึงไม่เกี่ยวอย่ามาเอาเรื่องมาเกี่ยวข้องมาแก้ตัวอย่าแก้ตัวฮะยอมรับว่าคุณกินไม่หมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ฝากช่อง eater cnx ด้วยนะผมแล้วก็ตามสั่งเจนาด้วยนะครับผม
ไม่ก็แล้วครับสวัสดีครับ หลังจาก พอเขามาที่ร้านนะครับ
ใช่ครับฝากช่อง eater cnx
ไม่เกี่ยวเรื่องไอ้เซสกดเชฟคนไลค์ไม่เกี่ยวคน subscribe ไม่เกี่ยวนะครับ หลังจากพวกเขามากินไม่หมดนะครับ วันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับวันแรกนะครับเขามากินไม่หมดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เขาแพ้นะครับเขาแพ้ผมนะครับ